นอนดึกไหม ตะวัน
เมื่อกี้ไปกระเด็น
ตะวันคะ ตะวัน ยืนเกาะประตู ไหนเดินมาหาหน่อยสิ แม่เรียกดิ
วัน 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 วันครับ วันครับ เอาไปหาเขาก็ผลักอีกก็คือ เดิน เดินจะคล่องแล้วเนี่ย มาเร็ว มาเร็ว ไป ไป แม่เธอไปขี้ไปเยี่ยว เดี๋ยวต้องทอดปลาก่อน
เอาหนังสือมาให้แม่ มาเร็ว ตะวันคะ
ยายจะทำข้าวรสใหม่ให้กิน
นี่เอาหนังสือมาให้อ่านแล้วเนี่ย
เอ้ย